สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงปืน PSG-1 นะครับ PSG-1 ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติของบริษัท H&K แห่งเยอรมัน ชื่อของมันหมายถึงปืนที่แม่นยำ ผลิตโดยใช้โครงสร้างของ GT Model เป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงที่สุด และยังได้รับการประเมินว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพดีที่สุด ในภารกิจการต่อต้านการก่อการร้ายของสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่ไม่มีเหตุผลใดที่จะใช้งานสำหรับภารกิจทางทหารทั่วๆไป เนื่องจากไม่สามารถโดนฝุ่นดินหรือโคลนได้ มีน้ำหนักมากกว่า 8 กิโลกรัม และราคาที่แพงสมคุณภาพคือกระบอกละ 12,000 เหรียญ ปืนไรเฟิลซุ่มยิง H&K PSG-1 ใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Roller Delay Blowback เหมือนไรเฟิลอื่นๆของค่าย H&K แต่ยิงอัตโนมัติไม่ได้ ยิงได้แต่แบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด .308 วินเชสเตอร์ หรือ 7.62 x 51 มม นาโต ความจุ 5 นัด และ 20 นัด